อยู่หน้าเซาครับพี่น้อง มื้อนี้วัน จะวันเสาร์ วันเสาร์ที่สี่ตุลานะครับ สี่ตุลา มาเบิ่งหน้า หน้าเซาที่ คันแท้ขาดนะครับแต่ก่อน แต่ว่าพอตอนออกห่วงเนี่ยแน่นอยู่นะครับ ห่วงแน่นอิดเลย นะครับแล้วก็เริ่มล่มแล้วนะครับน้ำมันสิผ่านทางนี้นะครับ ออกไปฝุ่น ตัวทางน้ำนี่เริ่มล่มแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางในครับทางหน้านี่งามคัก ตัวซอยเฮามื้อนี้ นะครับ ตัวซอยเฮาย่างเข้าไปทางในได้ แบบ บ่เมื่อยแห้งนะครับก็คือมื้อนี้ก็คือ อะโวคาโดปั่นนะครับ โอ้มารอบนี้มีแต่ห่วงเลยครับ ห่วงแน่นเลย สำหรับไฮแรกนะ บานไปเบิ่งไฮนั่นอาจสิบ่ปานใดครับไฮที่ คันแท้ขาดนี่ครับน้ำน้ำสิไหลผ่านแนวนี่ นี่นี่หน้าเพิ่น น้ำไหลมานี่แล้วก็ ไหลต่อออกไปพุ่นนะครับ อืม คือหกแต่บัน ไฮแรกนี่โพดแห้งนะครับ ห่วงแบบนี้เลย นะครับแน่นอิดเลย ตัวแก่ก่อนนี่เป็นแนวไหนเนาะ แก่ก่อนนี่นกมีห้อยนกกินแล้วครับ แต่ว่า แก่ก่อนนี่มันปนอยู่วะนี่นะครับ ครับผม ครับ แต่ว่าให้ เพิ่นห้องมาใส่นะครับ เอ่อ บ่ได้มาครับเพิ่นไปสังฆทานมื้อนี้ เฮ็ดบุญสังฆทานครับ เพิ่นสิว่าผม เป็นพ่อกับบ่จักฮะ อืม มีบ่ถอก น้อยหนึ่งแต่แจนี่ครับ มีสามไห้นะครับหน้านี่ นี่ มองคันแท้ขาด โอ้มีผลให้เออ โอ้ยน้ำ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  ขาด ขาดละแก้บ่ได้นะครับตรงนี้ ดินมันสิลงไปผลเลยทั้งน้ำทั้งดิน แต่ว่ามองมองนี่ก็บ่เสียหายนะครับยังเหนียนอยู่ แต่ว่าพวกบ่มีน้ำอยู่เทิงนี่ครับ มาน่องมาแน่งละให้ที่สองนะครับ ให้คันแท้ขาดนี่นะครับ ไอ้มีแล้ววะ ปีนมันก็ขาดอยู่พุ่นแล้วก็ไปอัด มันก็มาขาดหมองใหม่ <laughs> ไอ้มีว่า ขาดคุปีนะครับ เป็นมาน่องมาเน่งไปเลยครับ มันขาดน้ำ ดอกหญ้าสีม่วงนี่คือหลาย นี่ครับ สวยดีนะ แบบหลาย โอ้เสียหายเครื่องไห้ เครื่องไห้นะครับไห้ใหญ่ๆ แต่ว่าไห้ใหญ่ที่สุดคือ ไห้สุดท้ายนะครับยาวสุด ไห้กลางนี่ ก็ เนี่ยเป็นที่สองนะครับความยาว มองที่มีน้ำเนี่ยมันก็สมบูรณ์นะครับ ห่วงบางบางบางห่วงกำลังกลมครับ บางหม่องกำลังกลม เอาไปลุ่น ไปลุ่นคักๆอยู่ไห้ใหญ่นะครับ มองนี่เป็นมองลมมองลุบนะครับ มองยาไอ้เขาเขียวๆกว่าหมู่นี่ อ่ะ ผ่านเครื่องมา ผ่านเครื่องมาเริ่มห่วงเริ่มแน่นครับ ถ้าน้ำบ่ขาดนี่ก็ น่าสิแน่นจังซี่เบิดนะครับ ก็ ไคแน่นะครับฟังทางนี้ แต่ว่าก็มีน้อยๆย่อมน้อยๆที่บ่ทันได้ถอกนะครับ บ่สมบูรณ์บ่มีน้ำรูปนี่ก็สิมีน้ำตลอดก็สิใหญ่กว่าหมู่เข้มกว่าหมู่แน่ นะครับ ให้แรกดี ให้แรกดีมาก ให้ที่สอง พ่อใส่นะครับแค่พ่อใส่เพราะว่าคันแท้ขาด ไปรุ่นให้สุดท้ายให้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ ให้ความหวังเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะช่วงนี้ฝนแห้งตกดู พอไปน้ำกัน หลุดน้ำปั้นไปน้ำโอ้ยแค่นี้ แบบลายครับ ดอกลาย แต่ว่าก็ต้องเหยียบนะ <laughs> หน้าข้างกัน มีแต่ห่วงเลยงามคักนะครับแต่เป็นหน้าข้างกันนี่งามโลด <laughs> ปาดเถอะ แน่นอิดครับ มาฮอดแล้วไฮ่ใหญ่ นี่ครับคันแท้ ไฮ่ที่สามไฮ่สุดท้ายนะครับ <sighs> ประมาณร้อยเมตรนี่ละแต่ว่าเมื่อย <laughs> บ่ถอก ถอกบ่ดีปานใด ขาดน้ำบ่แถวนี้ ถ้าตามปกติก็น่าสิ ถอกเบิดแล้วนะครับ อาจสิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด นี่ครับโอ้แต่ว่า แน่นช่วงแน่นก็มีครับ ฝั่งนี่ ฝั่งทางนี้สิ เป็นหลุมบ่ ฝั่งนี้ต่ำจักหน่อยแล้วก็เป็นทางน้ำนะครับ สิมีน้ำ น้ำหลายกว่าทางกลางมันก็เลยสมบูรณ์กว่า มันก็สีเขียวสีถอกก่อนนะครับบางอันกลม บ้านสีลมแล้วนะครับแต่ว่า กลางๆนะฮะก็ขึ้นมาเป็นทูบนะครับ มองบ้านถอกก็มี อืม ให้ใหญ่ให้ยาวเฮาก็เลย บ่ทัน บ่ทันเป็นผลปานใด สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับ ประมาณช่วงกลางเดือนก็ สี่เดือน สี่เดือนครึ่งนะครับ สี่เดือนครึ่งประมาณนี้ อาจสิช้ากว่าของหมู่แหน่ เบิ่งห่วงไกลๆครับ โอเค สรุปว่า ไข่แน่แต่ไฮ่ที่แรกนะครับ ไฮ่นี่ก็พอใส่คือกัน ไฮ่ที่สองกับไฮ่ที่สามพอใส่ครับไฮ่น้อย ไฮ่น้อยทางเขาดีกว่าหมู่ สูงใหญ่นะครับห่วงออกดีงามจนล่มนะครับ ส่วน ส่วนนี้มันถอกบ่ทันเบิดครับ ซ่านะครับ ก็ถือว่า แค่พอใส่นะครับอาจจะถึงปรับปรุงนะครับ ถ้าลงไปแล้วถ้าแม่มาเบิ่งแล้วก็จะโอ้ย โน่นนี่นั่นนาซีนั่นนาซีนี่นะครับถ้าแม่เราบ่ยอม นะครับมันต้องดูดีกว่านี้นะครับ เราก็สิมากับทพอีกรอบนึงแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ครับปีนี้ มันถอกแล้วก็สิได้ประมาณนี้ละ บ่แน่ว่าถ้าตอน ถอกน้ำกันเบิดแล้วมันอาจสิ อาจสิเป็นตะเบิ่งกว่านี้ก็ได้นะครับตอนเหลืองแล้วอาจสิแน่นก็ได้แต่ว่าตอนนี้มันบ่แน่นนะครับ พอครบ พอครบห้าเดือน อาจสิ มันสิห้าเดือนบ่ห้าเดือนนี่ครบน่าสิครบคิดว่า นะครับอาจสิเป็นตะเบิ่งกว่านี้นะครับตอนนี้ห่วงมันบ่ทันเหลืองหรือจังได มันขึ้นมาบ่ทันสุดนะครับ อ่ะ สำหรับหน้าเซากะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม มาฮอดหม่องนี้นะครับ เบิ่งแล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามนะครับให้ช่องรถไถสายหวานนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ชี้เป้านะครับ อ่ะ เดี๋ยว เทปนี้นะครับไปเบิ่งเอามองห่วงซี่แน่นๆก็มูจักหน่อย เออ โกงจักหน่อย <laughs> อ่ะงามกว่ามูเนี่ย ก้มแล้วนะครับ ก้มแล้ว เจนี่ ครับผม ลาไปโดยเวลาสิบเอ็ดนาทีครับ เดี๋ยวก็สิย่างไปขึ้นรถอยู่พุ่นครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ